จับไม้พยุงล็อกใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่อน ลักลอบลงเรือประมงเข้ากัมพูชา ชายกัมพูชาปฏิเสธ อีกสองรายจับชาวกัมพูชาพร้อมเลื่อยยนต์ อีกสามหลบหนี ที่ด่านชุมพลได้อีก ยี่สิบ ท่อน หญิงสาวพิการทางการได้ยินถูกไฟฟ้าช็อตขณะเข้าห้องน้ำเคลื่อนที่ โชคดีเจ้าหน้าที่ช่วยอาการปลอดภัย และรายงานพิเศษ สิบสี่ ชั่วโมงกู้ภัยตราด ค้นหาชายสติไม่ดีหายออกจากบ้าน ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
จับไม้พยุงรายที่สามในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ไม้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่อน พร้อมเรือและคนงานกัมพูชาหนึ่งคน ป่าไม้เข้าตรวจยึด เผย จับได้สามราย ระบุไม้เหลือน้อย ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด เผยการลักลอบมีมาก ที่อำเภอเมืองตราดที่บ้านหมู่สี่ ตำบลแหลมกลัด อำเภอเมืองจังหวัดตราด เวลา สิบนาฬิกาของวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนายนิมิตธรรมสาโรธ หัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ตรสี่ จังหวัดตราด พร้อมเจ้าหน้าที่ได้เข้าทำการตรวจยึดไม้พยุงท่อนจำนวนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่อน ประมาณ สิบ ลูกบาศก์เมตร มูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท พร้อมนายเง็ดชาวกัมพูชาที่เป็นผู้เฝ้าดูแลรักษาไม้ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ หมายเลขทะเบียนกไก่ ททหารต่อเต่า เก้าสี่สอง ตราด สีดำแดง และเรือประมงความยาว แปด วา หนึ่งลำ โดยก่อนหน้านี้ นาวาเอกนพดลทิตวัฒนสกุล ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด ได้รับรายงานจากเรือเอกปรีชาญรวมศิลป์ ผู้บังคับร้อยทหารพรานนาวิกโยธินที่ ห้าสามเจ็ด บ้านสะพานหิน ตำบลแหลมกลัด อำเภอเมืองจังหวัดตราด ว่าได้จับกุมนายเง็ดได้ขณะเฝ้าการลำเลียงไม้พยุงลงเรือที่คลองสะพานหอน ซึ่งมีชาวกัมพูชาและชาวไทยรวมสี่คนหลบหนีไป ทิ้งไม้พยุงจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่อน และเรือประมงไว้ในที่เกิดเหตุ ที่อยู่ในเขตหมู่สี่ ตำบลแหลมกลัด อำเภอเมืองจังหวัดตราดโดยคนร้ายได้ขนใส่รถยนต์กระบะและนำมาส่งลงเรือประมงเพื่อลำเลียงไปยังประเทศกัมพูชา ต่อมาในเวลา สามนาฬิกาวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบหก นาวาเอกนพดล ทิตวัฒนสกุล ได้เดินทางมายังบริเวณที่จับกุมและตรวจสอบไม้พยุงทั้งหมด พร้อมแจ้งให้นายนิมิตธรรมสาธรหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ตรที่สี่จังหวัดตราดทราบและเดินทางมาตรวจยึดไม้พยุงดังกล่าว
ไม่ใช่ครับ ผมจะมารถรถ รถมาครับรถมอไซค์ครับ ก็ถูกจับผมมาเจอพวกเขาพวกเขาเขา ก็ถามผมมาทำไมผมบอกว่าผมมาส่งปูสมัยแล้วผมก็ถามเขา เขามาทำไมถามเขาว่าเขามาวางป้าวางอวนป้า แล้วก็เจอคนเขาหลายคนหาคนหาคนเนี่ยผมก็ไม่กล้าจะจอดรถผมจอดรถผมลงไปห้า กลัวเขา ทำอะไรรถผมอ่ะกินแล้วผมก็นั่งกินกับเขาก็ ไม่ได้นานนะไม่ได้นานเห็นรถ เขามารถรถก็เข้ามา รถก็เข้ามาแล้วก็ปวดนางกินครับผมก็ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาทำงานเขา
นายนิมิตกล่าวว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง วันมีการลักลอบตัดไม้พยุงบ่อยครั้งตั้งแต่อำเภอบ่อไร่ไปจนถึงอำเภอเมืองตราดตามบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่ยังมีไม้พยุงอยู่แต่ปัจจุบันมีจำนวนไม่มากแล้วจึงน่าเป็นห่วงว่าไม้พยุงจะหมดไปในจังหวัดตราดสำหรับการจับกุมทั้งสามครั้งได้ไม้พยุงเกือบ ยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรมีมูลค่ากว่าหลาย มีมูลค่าหลายล้านบาทครั้งนี้ได้ชาวกัมพูชาหนึ่งคนที่ยังให้การปฏิเสธส่วนอีกรายถูกจับที่อำเภอบ่อไร่ซึ่งทั้งหมดถูกสอบสวนและดำเนินคดีอย่างเฉียบขาด
ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการป้องกันรักษาป่านะเพื่อเพราะว่าไม้พะยูงนี่มันก็ ถูกทำลายไป ค่อนข้างมากตอนนี้เพราะว่ามันเป็นไม้ที่มีค่า ค่อนข้างจะสูง เลยทำให้ ผู้ที่ กระทำผิด ไม่ค่อยเกรงกลัว เพราะว่ามันมันมันมีมันมีแรงจูงใจจากเนื่องจากมูลค่ามันมีมูลค่าสูงมากมันจึงทำให้ มีการกระทำผิดกันบ่อยครับ ที่ด่านชุมพลก็จับไปประมาณสามลูกบาศก์เมตรแล้วก็ที่นี่ก็ประมาณก็ประมาณสามสี่ลูกบาศก์เมตรก็เกือบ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 สิบลูกบาศก์เมตรนะตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ทราบนะเพราะว่าตอนนี้มัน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 ส่งมาลงเรือเพื่อจะลงไปทางทางทางเรือนะมันจะออกไปทางเรือนี่ว่าคนที่โดนโดนควบคุมตัวจับตัวไปได้ก็เป็นพวกชาวกัมพูชาเขาก็ไม่สามารถให้ ข้อมูลได้ว่าใครคือเจ้าของก็คิดว่าตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็พยายาม ป้องกันนะครับก็พยายามลาดตระเวนป้องกันเพื่อไม่เพื่อเพื่อไม่ให้มีการกระทำผิดนะแต่ทีนี้ว่ามันเนื่องจากมูลค่ามันสูงก็เป็นแรงจูงใจให้เขาไม่ค่อยกลัวกลัวกฎหมาย เราก็พยายามเต็มที่พยายามว่าแต่ตอนนี้ก็พยายาม พอระวังตรงไหนที่รู้ว่าตรงไหนจะมีต้นเราก็พยายามเฝ้าระวังลาดตระเวนนะฮะ
นาวาเอกนพดลกล่าวว่าทางทหารนาวิกโยธินตราดและทหารพรานนาวิกโยธินในแต่ละพื้นที่และหน่วยป้องกันรักษาป่าไม่ได้ร่วมกันลาดตระเวนและป้องกันไม่ให้มีการลักลอบตัดแม้จะใช้มาตรการที่เด็ดขาดด้วยการใช้อาวุธปืนยิงข่มขู่หากต่อสู้กันพร้อมจะต่อสู้ที่ผ่านมาชาวกัมพูชาเสียชีวิตไปหลายคนหลายคนถูกจับดำเนินคดีมาแล้วแต่การลักลอบก็ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องทางทหารนาวิกโยธินตราดพร้อมจะดำเนินการป้องกันปัญหาเรื่องนี้ต่อไป หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดร่วมกับชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่หนึ่งจับชาวกัมพูชาพร้อมเลื่อยยนต์ขณะตัดไม้พยุงในเขตไทยขณะอีกสามคนวิ่งหลบหนีพร้อมส่งกำลังติดตามสอบปากคำเครียดก่อนส่งตำรวจ ที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดที่ชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่หนึ่งบ่อไร่ตำบลด่านชุมพลอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนาวาเอกสุบรรณดีนอกหัวหน้าชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่หนึ่งได้รับรายงานจากเรือเอกสุทินวิสิมนผู้บังคับร้อยทหารพรานนาวิกโยธินที่ห้าหนึ่งสามบ้านทับทิมสยามตำบลด่านชุมพลจัดกำลังจากร้อยทหารพรานนาวิกโยธินห้าหนึ่งสามฐานทัพทิมสยามจำนวนหกนายทำการลาดตระเวนที่บริเวณคลองปูนเปียกครั้นถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีได้ตรวจพบกลุ่มชาวกัมพูชาจำนวนสี่คนกำลังแปรรูปไม้พยูงอยู่ที่บริเวณหมู่เจ็ดบ้านทับทิมสยามศูนย์หนึ่งตำบลด่านชุมพลอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดซึ่งห่างจากเส้นเขตแดนไทยกัมพูชาประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรชุดลาดตระเวนจึงได้แสดงตนเป็นภาษาไทยและกัมพูชาเพื่อเข้าทำการจับกุมและจับกุมชาวกัมพูชาได้จำนวนหนึ่งคนทราบชื่อภายหลังคือนายเสรยโซเพียบอายุสามสิบสามปีอยู่บ้านพนมเรียบ้านห้าแปดเดิมตำบลตาตกอำเภอซ้อมลูดจังหวัดพระตะบองในขั้นต้นให้การว่าเป็นทหารกัมพูชายังไม่ทราบสังกัดส่วนกลุ่มชาวกัมพูชาที่เหลืออีกจำนวนสามคนได้อาศัยความชำนาญภูมิประเทศวิ่งหลบหนีการจับกุมเข้าไปยังประเทศกัมพูชาซึ่งชุดลาดตระเวนได้ยึดของกลางประกอบด้วยเลื่อยโซ่ยนต์ตราอักษร เอส ที ไอ เอช แอล สีส้มจำนวนหนึ่งเครื่องบาเลื่อยขนาดสามสิบหกนิ้วจำนวนหนึ่งเครื่องโซ่เลื่อยยนต์จำนวนหนึ่งเส้น เรือเอกสุทินกล่าวว่าชาวกัมพูชาที่ถูกจับได้ถูกนำมาสอบปากคำที่ชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่หนึ่งในเวลา ยี่สิบนาฬิกาพร้อมนำของกลางเพื่อหาจุดและพิกัดที่กลุ่มชาวกัมพูชาได้ลักลอบตัดไม้และที่หลบหนีไปว่าเป็นใคร และมีการตัดไม้ในบริเวณใดบ้างทั้งนี้ที่ผ่านมามีชาวกัมพูชาลักลอบตัดไม้พยุงในพื้นที่ของไทยอย่างต่อเนื่องโดยข้อมูลทั้งหมดได้รายงานให้นาวาเอกสุบรรณดีนอกและนาวาเอกนพดลทิตวัฒนสกุลผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดได้ทราบเพื่อให้ส่งตัวไปยังเจ้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบ่อไร่ต่อไป ชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่หนึ่งร่วมหน่วยป้องกันป่าตรวจยึดไม้พยุงกันเกลากว่า ยี่สิบ ท่อน หลังพบสามคนไทยลักลอบตัดในป่าไม้ใกล้ชายแดน แต่หลบหนีลือเป็นของผู้มีสี ที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเวลา เก้านาฬิกาวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นาวาเอกสุบรรณดีนอก หัวหน้าชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่หนึ่งบ่อไร่ พร้อมด้วยเรือเอกสุทิน วิสิมนผู้บังคับร้อยทหารพรานนาวิกโยธินที่ ห้าหนึ่งสาม ฐานทัพทิมสยาม ตำบลด่านชุมพล อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด ร่วมกับ เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ตรสี่ ทำการลาดตระเวนตรวจสอบพื้นที่รับผิดชอบ เมื่อถึงบริเวณสวนยางพารา ริมคลองยาง หมู่หนึ่ง ตำบลด่านชุมพล อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด พบท่อนไม้จำนวนหนึ่ง พบเห็นกลุ่มชายจำนวนสามคน และเมื่อกลุ่มชายดังกล่าว เห็นเจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวน ได้วิ่งหลบหนีการจับกุม หลังจากนั้นเจ้าที่จึงได้ร่วมกันพิสูจน์ทราบพื้นที่ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้ร่วมกันพิสูจน์ทราบพื้นที่โดยรอบ พบเลื่อยยนต์โซ่ยนต์ ตราอักษร เอส ที ไอ เอช แอล สีส้ม หมายเลขเครื่อง หนึ่งสองแปดหกศูนย์ศูนย์แปด จำนวนหนึ่งเครื่อง และไม้ท่อนประกอบด้วย ไม้พยุงขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร ยาวประมาณ หนึ่งจุดเก้า เมตร จำนวน สิบเจ็ด ท่อน ไม้พยุงแปรรูป ขนาด สิบคูณยี่สิบ เซนติเมตร ยาวประมาณ หนึ่งจุดเก้า เมตร จำนวน สอง แผ่น ไม้กันเกลา ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบ เซนติเมตร ยาวประมาณ สี่ เมตร จำนวน สอง ท่อน ไม้กันเกลา ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบห้า เซนติเมตร ยาวประมาณ สี่ เมตร จำนวน หนึ่ง ท่อน ไม้ยางร่อนแก่น ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบห้า เซนติเมตร ยาวประมาณ สามจุดห้า เมตร จำนวน หนึ่ง ท่อน ไม้ตะเคียนร่อนแก่น ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบ เซนติเมตร ยาวประมาณ สามจุดห้า เมตร จำนวน สอง ท่อน ไม้อินทนิลร่อนแก่น ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบห้า เซนติเมตร ยาวประมาณ สามจุดเก้า เมตร จำนวน สาม ท่อน นาวาเอกสุบรรณกล่าวว่า การลักลอบตัดไม้พยุงครั้งนี้เป็นการตัดไม้ในฝั่งไทย และมีคนไทยในตำบลด่านชุมพล เป็นผู้ลักลอบตัด แต่ยังไม่ทราบว่าเป็นของใคร ซึ่งทางหน่วยได้เก็บ ซึ่งทางหน่วยได้เก็บไม้ทั้งหมดไปรักษาไว้ที่หน่วยป้องกันและรักษาป่าที่ตรสี่ เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐาน และได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบแล้ว อย่างไรก็ตาม ชาวตำบลด่านชุมพล อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดบอกว่า ไม้พยุงและไม้แต่ละชนิด มีผู้มีสีอยู่เบื้องหลัง และสนับสนุนชาวบ้านให้เข้าไปลักลอบตัดไม้ แต่ไม่กล้าระบุว่าเป็นใคร หญิงสาวพิการทางการได้ยินเดินทางชมการแสดงกายกรรมจากจีน ถูกไฟฟ้าช็อต ขณะเข้าห้องน้ำเคลื่อนที่ เจ้าหน้าที่ดึงปลั๊กออกนำส่งโรงพยาบาลตราดอาการปลอดภัย เมื่อเย็นวันนี้ เจ้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งได้รับผู้บาดเจ็บจากการถูกไฟฟ้าช็อตที่บริเวณการแสดงกายกรรมที่จัดการแสดงขึ้นณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราด ปรากฏว่าเมื่อไปถึงรถของเทศบาลเมืองตราดได้นำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลตราดแล้ว โดยที่ตึกอุบัติเหตุโรงพยาบาลตราดพบว่าผู้บาดเจ็บชื่อนางสาววิรยาคงเจริญ อายุ ยี่สิบแปด ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า หมู่ ห้า ตำบลท่าพริก อำเภอเมืองจังหวัดตราด มีอาการรู้สึกตัวดีไม่มีบาดแผลใดๆ แต่ไม่สามารถพูดจาได้ เพราะเป็นผู้พิการทางการได้ยิน มีครูจากศูนย์การศึกษาพิเศษที่มาด้วยกันเป็นสื่อกลางในการให้รายละเอียด โดยนางสาววิรยาเดินทางมาพร้อมกับคณะครูและนักเรียนจากศูนย์การศึกษาพิเศษ เพื่อเข้าชมการแสดงกายกรรมจากจีนในรอบนักเรียน และนางสาววิรยาได้เดินทางมาเข้าห้องน้ำเคลื่อนที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดที่จอดอยู่หน้าเทศบาลเมืองตราด แต่ขณะที่เดินขึ้นโดยจับราวเพื่อขึ้นไปบนรถ ปรากฏว่ามีกระแสไฟฟ้ารั่วและดูดบริเวณที่นางสาววิริยาจับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอยู่ทีแรกเข้าใจว่านางสาววิริยาเป็นลมชัก ร้องอู้อี้ แต่พอเห็นว่าเป็นเพราะไฟดูดจึงดึงปลั๊กออก และช่วยนำส่งโรงพยาบาลตราดทันที สำหรับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลบอกว่า การแสดงกายกรรมครั้งนี้ไม่ได้มีการประสานขอใช้ไฟฟ้าจากการไฟฟ้าจังหวัดตราด จึงใช้ไฟฟ้าจากการปั่น และได้มีการต่อไฟจากเวทีการแสดงมายังรถสุขา ในการให้แสงสว่างภายในรถ แต่เกิดกระแสไฟฟ้ารั่วจนช็อตนางสาววิริยา จนได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
เอ้ยเมาแล้วครับ ไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงเนี้ย
อ่ะ
เราก็อ้อมมาตรงเนี้ย เข้าใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้ เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
สิบสี่ ชั่วโมงกู้ภัยตราดตามหาหนุ่มสติไม่ดีหลังรับแจ้งจมน้ำเสียชีวิตที่สุดพบนั่งอยู่กับสุนัข บอกว่ายน้ำข้ามเกาะช้างทำให้มาช้า ที่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด วิทยุกู้ภัยตราดได้รับแจ้งจากลูกข่ายกู้ภัยเขตอำเภอแหลมงอบในเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ว่ามีชายสติไม่ดีหายไปจากบ้าน ชื่อนายจรัญสิงห์สุระ พร้อมสุนัขชื่อไอด้าตั้งแต่เวลา หนึ่งนาฬิกาวันเดียวกัน คาดว่าจะจมน้ำเสียชีวิตแล้ว จึงขอให้มาช่วยค้นหา ผู้สื่อข่าวช่องเจ็ดสีตราด ทราบข่าวจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ ซึ่งอยู่ห่างจากวัดเนินดินแดงตำบลคลองใหญ่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด ก่อนเดินทางไปได้สอบถามสถานที่กับร้อยตำรวจตรีสุนทรม่วงหมี หัวหน้าตู้ยามบ้านเนินดินแดงก่อนเข้าพื้นที่
แม่เขานั่นรับแจ้งมากับผู้ใหญ่เก่าอ่ะผู้ใหญ่เหมือนบุญเหลือนะเขามาแจ้งที่ตู้ยามมาปิดเอ้ตู้ยามเนินแดงว่าลูกชายเขาหายไปตั้งประมาณเที่ยงคืน
จากนั้นมุ่งหน้าเข้าพื้นที่ซึ่งเส้นทางเป็นไปด้วยความยากลำบาก ผ่านป่ายางพารา ถนนลูกรัง ขึ้นเขาและลงเขา โค้งแล้วโค้งอีก บางช่วงมีโคลน ซึ่งรถยนต์กู้ภัยและผู้สื่อข่าวต้องขับไปอย่างช้าๆ เป็นระยะทางกว่า สอง กิโลเมตร กระทั่งมาถึงทางเข้าสถานที่หายตัวไป นายมูลมะลิซ้อนอายุ สี่สิบสอง ปี เพื่อนรักของนายจรัญสิงห์สุระ เสียงวิทยุแจ้งว่าพบแล้วยังไม่ตาย ยังไม่ตาย แค่นั้น นายมวยมะลิซ้อนรีบเดินไปหาเพื่อน ที่เดินมาด้วยความอิดโรย หน้าซีด ปากซีด และมีสุนัขชื่อไอด้าเดินนำหน้ามา เมื่อพบเพื่อน นายมวยได้เข้าไปหิ้วปีกแล้วพาเดินมายังบริเวณปากทาง ผู้สื่อข่าวช่องเจ็ดสีจึงเข้าไปสัมภาษณ์ ได้ความว่า
ตกน้ำแล้วให้เขาช่วยเขาไม่ช่วยครับ เขาหาว่าแกล้งว่าว่ายน้ำเป็นเขานั่งดูดยาวคนเลาะ อยู่บนเรือ
อือฮึ แล้วพี่ทำไงครับ
ผมเกาะ หลักโลบ แล้วก็ ถีบมาทีละหลักทีหลักว่ายมาทีหลักหลัก มาหลักก็พักทิ้งหลักก็พักทิ้ง
อืม
แล้วก็ มาที่นี่ก็ มาบ้าน
ผู้สื่อข่าวช่องเจ็ดสีถามนายมวย เพื่อหาความจริงทราบว่านายจรัญหายออกจากบ้านไปตั้งแต่เวลาหนึ่งนาฬิกาพร้อมสุนัขของตนเอง กระทั่งเช้าไม่พบจึงได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยเขตอำเภอแหลมงอบช่วยติดตาม เพราะเกรงว่าจะจมน้ำอีกทั้งเคยหายไปเช่นนี้มาหลายครั้งแล้ว
คือว่าตอนเย็นเขานั่ง ดื่มเหล้ากับผมเย็นดีกันอยู่ครับ แต่ว่าตอนดึกก็หาย
อืม
แต่ประมาณประมาณตี ตีหนึ่งอ่ะ ไอ้เพื่อนทั้งนี้เขาบอกว่ามีคนมาขอน้ำกิน
อืม
นี่นะคงคงจะเป็นเขาเนี่ยเรามาหมาตัวหนึ่งกับหมาผมนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ แล้ว แล้ว แล้วสิ่งที่เขาพูดนี่ ทำไมเขาพูด
เขาเบอร์ไม่นั่นเขาไม่ไม่สติไม่ค่อยดีครับ
อืม ๆ แล้วก็ เรา เราใช้เวลาในการไป ติดตามเขายังไงบ้าง?
โอ้โอ้ใช้ครึ่งวันเกือบเป็นเต็มวันแล้วครับตอนเนี้ย
อะฮะ ๆ
ผมมีว่าผมว่าเลยว่าตรงนี้น่ะน่าจะใช่นะ
อ๋อ
ผมไปทางนู้นอีก
อือฮึ
ไปทางนู้นทางคลองไม่ไม่ใช่
อือฮึ
น่าจะใช่ตรงนี้
อือฮึ
เลยบอยปิงมันขึ้นมาทางนี้ไอ้ลูกผู้ใหญ่อะ
อือฮึ อือฮึ
ขึ้นมาทางนี้ เลยเจอครับ
แล้ว แล้วแล้ว
นี่ครับ
แล้วเขา เขาเป็นอย่างงี้บ่อยไหม?
เป็นครับบ่อยๆครับ
บ่อยนะ อืม
ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเล่าให้ฟังว่าหลังจากได้รับแจ้งได้วิทยุแจ้งให้ลูกข่ายช่วยออกติดตามค้นหาแต่ใช้เวลานานหลายชั่วโมงจึงได้ขอกำลังเพิ่มอีกในช่วงบ่ายกระทั่งเวลา สิบห้านาฬิกานายจรัญนั่งอยู่ในป่ายางพาราพร้อมสุนัขด้วยอาการอิดโรย
เขาหายเมื่อ ประมาณเมื่อประมาณทุ่มหนึ่งแล้วก็มาตีหนึ่งอ่ะเขามาขอน้ำกินที่นี่ แล้วก็หายไปเลยแล้วเช้าเขาหากัน
อือฮึ
ครึ่งครึ่งวันแล้วถึงเขามาแจ้งเนี่ย
อือฮึแล้วเราเจอยังไงฮะ
เจอช่วงเจอนี่เขาไปเจอนั่งอยู่บนโขด โขดโขดเลยโขดยางต้นยางทั้งหมด
กอยางอะครับกอยางอะครับ
กอยาง อ๋อหาเมื่อหาเมื่อเช้ามาด้วยใช่ไหม
ฮะ
หาเมื่อเช้ามาด้วยก็ประมาณ ตั้งตั้งหกโมงยัน สองโมง
อือฮึ แล้วแล้วเหตุเหตุการณ์อย่างนี้มัน มันยังไงมีความรู้สึกยังไง
มีความรู้สึกว่าเออพอใจที่ว่าขออาสามาช่วย หาจนพบ
อือฮึ
เพราะว่าคน คนที่หายเนี่ย ประสาทไม่ดี
อือฮึ
เป็นคนที่ว่าประสาทเสื่อมไปแล้ว
แล้วตอนแรกที่ว่าแจ้งว่าตายไป
ใช่ ตอนแรกคิดว่าจะตกน้ำหายไป เพราะว่าหายหมดทั้งหมาทั้งคน
อืม
นั่นเป็นการสิ้นสุดการค้นหานายจรัญสิงห์สุระที่ต้องใช้เวลากว่า สิบสี่ ชั่วโมง จักริดแววคล้ายหงส์รายงาน
จากวัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้งชาติ
กองอำนวยการฝึกคอบร้าโก สิบสาม ก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ให้โรงเรียนอนุบาลน้ำเชี่ยว จังหวัดตราด พร้อมจัดหน่วยแพทย์ให้บริการประชาชน เจ็ด กุมภาพันธ์นี้ นางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด พร้อมส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมกับคณะส่วนโครงการช่วยเหลือประชาชน กองอำนวยการฝึกคอบร้าโก สิบสาม นำโดยพันเอกภาดา สิริมณฑล หัวหน้าส่วนโครงการช่วยเหลือประชาชน กองอำนวยการฝึกคอบร้าโก สิบสาม นาวาตรีวิษณุจันทร์สิริรัตน์ ผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายกิจการพลเรือน กองบัญชาการนาวิกโยธิน ร้อยโทอินโก ผู้แทนทหารฝ่ายสหรัฐอเมริกา ในการรายงานผลการปฏิบัติงานโครงการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดตราด สำหรับโครงการการช่วยเหลือประชาชนเป็นอีกภารกิจหนึ่ง นอกจากการฝึกการปฏิบัติการทางด้านการทหาร ทั้งนี้เพื่อเป็นการเสริมสร้างคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ที่ดีให้กับประชาชนในพื้นที่ฝึก โดยในส่วนพื้นที่จังหวัดตราด ทหารที่เข้าร่วมการฝึกคอบร้าโก สองพันสิบสาม ปีที่ สามสิบสอง ได้ร่วมกันก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ ความกว้าง เจ็ดจุดแปด เมตร ความยาว ยี่สิบ เมตร ที่โรงเรียนอนุบาลน้ำเชี่ยว มาแล้วตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา โดยจะแล้วเสร็จพร้อมทั้งส่งมอบให้กับชุมชนในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ อย่างไรก็ตาม ในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป จะมีการนำบุคลากรทางการแพทย์ จากประเทศที่ร่วมฝึกคอบร้าโก สอง องพันสิบสาม จาก เจ็ด ชาติประกอบด้วย ประเทศไทย ประเทศอเมริกา อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ เกาหลีใต้ และญี่ปุ่นกว่า หกสิบ นาย จะออกมาให้บริการตรวจสุขภาพและรักษาโรคให้กับประชาชนที่โรงเรียนอนุบาลน้ำเชี่ยวอีกด้วย ปศุสัตว์จังหวัดตราดเผยผลการตรวจมูลของนกปากห่างที่อพยพเข้ามาหากินในจังหวัดตราดไม่พบเชื้อไข้หวัดนก นางสาวเยาวนิชบุรีรักษาปศุสัตว์จังหวัดตราดเปิดเผยว่าตามที่มีฝูงนกปากห่างนับพันตัวอพยพหนีอากาศหนาวเข้ามาในพื้นที่ตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองตราดโดยทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตราดส่งสัตวแพทย์ลงพื้นที่เพื่อเก็บมูลนกปากห่างจำนวน ยี่สิบ ตัวอย่างเพื่อส่งตรวจหาเชื้อโรคไข้หวัดนกไปยังศูนย์วิจัยและพัฒนาสัตวแพทย์ภาคตะวันออกที่จังหวัดชลบุรีผลการชันสูตรโดยวิธีเพาะเลี้ยงเซลล์พบว่าไม่มีการพบเชื้อโรคไข้หวัดนกแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามการที่นกปากห่างฝูงนี้อพยพเข้ามานับว่าส่งผลดีต่อเกษตรกรชาวนาในการช่วยกำจัดหอยเชอรี่ซึ่งเป็นศัตรูของต้นข้าวจึงขอวิงวอนให้ประชาชนโปรดอย่าทำร้ายนกปากห่างซึ่งมีความผิดตามกฎหมายเนื่องจากนกปากห่างเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองอีกชนิดหนึ่งตามบัญชีรายชื่อสัตว์ป่าคุ้มครอง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปศุสัตว์จังหวัดตราดยังกล่าวอีกว่าเนื่องจากในช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนฤดูกาลหากเกษตรกรพบสัตว์ป่วยตายผิดปกติมีอาการคล้ายโรคไข้หวัดนกให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอหรือปศุสัตว์จังหวัดตราดเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้เข้าดำเนินการตรวจสอบทันที
คะว่านกปากห่างได้มาพื้นที่จังหวัดตราดนะคะ แล้วก็ทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตราดเองเนี่ยได้ออกไปตรวจสอบพื้นที่ แล้วก็ไปทำการนำ อุจจาระไปสวอปสวอปเพื่อที่จะตรวจหาโรคไข้หวัดนกนะคะ ผลปรากฏว่าผลออกมาปกติ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราส่ง ตัวอย่างจำนวน ยี่สิบ ตัวอย่างเนี่ยไปที่ศูนย์ชันสูตรโรคภาคสัตว์ภาคตะวันออกนะคะ ซึ่งผลการตรวจสอบก็ออกมาแล้วว่าปกตินะคะ ก็วางใจได้ในเรื่องของไข้หวัดนกค่ะนกปากห่างเนี่ย มันเข้ามาเนี่ยไม่ได้ทำร้ายอะไรเรา แล้วก็ไม่ได้นำโรคมาให้เราด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยได้ออกไปคุยกับชาวบ้าน ชาวบ้านก็ ชอบนะคะที่นกปากห่างมากินหอยเชอรี่ ซึ่งเป็นศัตรูของนาข้าวนะคะ ตรงนี้ก็อยากจะ อยากให้ทุกท่านได้ ช่วยช่วยช่วยปกป้องรักษาไว้นะคะ เพราะว่านกปากห่างก็จำนวนมีไม่เยอะแล้วตอนนี้นะคะ
อำเภอคลองใหญ่ประชุมเตรียมความพร้อมการซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับอำเภอ ที่ห้องประชุมอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด นายพงษ์พัฒน์สินราย ปลัดป้องกันอำเภอคลองใหญ่ เป็นประธานในการประชุมเพื่อซักซ้อมแนวทางการปฏิบัติและมอบหมายภารกิจในการซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับอำเภอ มีหน่วยที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมประกอบด้วย โรงพยาบาลคลองใหญ่ สถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ ประปาคลองใหญ่ หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินที่หนึ่งแปดสอง สาธารณสุขอำเภอ อาสาสมัครกู้ภัยคลองใหญ่ ไฟฟ้า องค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ สำหรับการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมร่วมกันทั้งหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันปรึกษาหารือ เพื่อหาแนวทางปฏิบัติในการฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยได้มีการกำหนดให้มีการฝึกซ้อมแผนปฏิบัติ การป้องกันและแก้ไขปัญหาจากอัคคีภัย และเพื่อให้การซ้อมแผนดังกล่าวเกิดความชัดเจนตามบทบาทและหน้าที่ของแต่ละหน่วยงาน นำไปสู่การดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลโดยจะทำการซ้อมแผนเชิงอภิปราย โดยในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในเวลา เก้านาฬิกา จะดำเนินการฝึกซ้อมแผนบนโต๊ะ ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลคลองใหญ่ และในช่วงบ่ายเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที จะทำการฝึกซ้อมสถานการณ์จริง โดยใช้สำนักงานประปาอำเภอคลองใหญ่ เป็นสถานที่ในการฝึกซ้อม มีหมอกบางในตอนเช้าโดยมีฝนบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณชายฝั่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณเทือกเขาอากาศเย็น อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ผลกระทบของลักษณะอากาศต่อการเกษตร เกษตรกรควรกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในทางด้านการเกษตรด้วย และควรวางแผนการใช้น้ำให้มีประสิทธิภาพ เพื่อจะได้มีน้ำใช้ทางด้านการเกษตรในช่วงแล้ง ส่วนไม้ผลที่อยู่ในระยะติดผลอ่อน เกษตรกรควรดูแลให้น้ำอย่างเหมาะสม เพราะหากขาดน้ำในระยะนี้จะทำให้การเจริญเติบโตทางผลชะงักลง หรือหลุดร่วงได้ รวมทั้งควรระวังและป้องกันการระบาดของศัตรูพืชจำพวกหนอนด้วย
เปิดบริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา มิติใหม่ของคนเมืองตราด เดอะไนท์ ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา และพบกันทุกค่ำคืนที่ เดอะไนท์